ใครทั้งชีวิตนะคะ จริงๆไม่เคยว่าใครนะคะ คนเรานะคะถ้าแอดย่าไม่เคยว่าใครนะหมายถึงแอดย่าอยู่หรือเปล่าน้องเด็ดจุงนะคะ ค่ะ จริงๆคนเรานะ เขาเรียกว่า ไม่รู้นะ พ่อแม่ FC ของลูกสาวก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว นะคะ <laughs> แอดย่าเป็นคนแบบนี้แต่เป็นคนตรงๆเหมือนลูกต้นข้าวเลยแอดย่าปีมะโรงวันอังคารนะคะไม่ใช่แอดย่าแน่นอน <laughs> นึกว่าหมายถึงแอดย่าด้วยนะคะแอดย่าก็เป็นคนพูดดีแล้วพูดอย่างนี้มาแต่เด็กนะแอดย่าเป็นคนพูดแบบนี้มาแต่เด็กนะคะเพราะว่าอันแม่แอดย่ายังพูดเลยนะว่าตั้งแต่เด็กไม่เคยสอนนะคะไม่เคยสอนแอดย่าให้พูดดีนะคะให้พูดดีให้พูดเพราะนะคะช่างพูดช่างเจรจาแม่บอกแม่ไม่เคยสอนนะคะแต่แอดย่าก็เป็นคนแบบพูดดีอย่างนี้แล้วก็จริงใจช่วยเหลือคนอื่นนะคะแต่ช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยเหลือได้ช่วยเหลือแบบเราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทุกข์นะคะให้เขาไปแล้วเรามาทุกข์นี่ไม่ใช่นะคะสำหรับแอดย่าค่ะสวัสดีครับแอดย่าจ้าจริงๆแอดย่านะแอดย่าต้องเอาตัวเองรอดแอดย่าถึงไปช่วยคนอื่นแอดย่าไม่เคยให้ทิปนักร้องคนไหนเกิน200 300นะคะ จริงๆให้พันไม่เคยมี แต่ให้ลูกสาวครั้งเดียววันเกิด ลูกสาวเนี่ยเป็นเงินสดของแอดย่า ให้ลูกสาว 1,000 บาท10 ใบแดงนะคะ ครั้งเดียวแอดย่าไม่เคยให้ลูกเยอะเหมือนแอดย่าโอนร่วมนะคะร่วมในกลุ่ม FC พลังเงียบ F นะคะแล้วก็ FC พลังเงียบ เซฟโซนนะคะหรือว่านักร้องคนไหนที่แอดย่าติดตามมาเมื่อก่อนแอดย่าก็ติดตามพี่ๆหลายคนนะคะแต่ก็มาจบที่ลูกสาวนะคะตอนนี้ติดตามลูกสาวคนเดียวทำแต่เรื่องลูกสาวคนเดียวแต่ไม่ได้ทิ้งคนอื่นนะ เราไม่อยากหัวเวียนนะคะ ไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรเลยแอดย่ามีคลิปลูกแอดย่าก็ลงของลูก แอดย่าได้สัมผัสกับลูกแอดย่าก็พูดออกจากใจอย่างเงี้ยค่ะ แอดย่าได้สัมผัสกับลูกนะคะแอดย่าไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องอะไรสักอย่าง มันสบายสบายอะ รู้ไหมว่าแอดย่านะคะทิ้งโทรศัพท์นะคะแอดย่าเต้นอย่างเดียวแอดย่าให้แอดปู่ดูโทรศัพท์และย่าก็ฝากค่ะก็ลูกสาวบอกให้พูดเพราะเพราะไม่ทะเลาะกับใคร <laughs> ใช่นะคะถ้าพูดถึงว่าคนปากหวานและมีเหลี่ยมนี่ไม่รู้นะสำหรับคนอื่นแอดย่าไม่รู้แต่สำหรับแอดย่านะคะการันตี 1,000,000% นะคะไม่เคยเหลี่ยมกับใครนะคะ ใครเป็นยังไงแอดย่าถึงแอดย่ารู้แอดย่าก็ไม่พูดนะคะ เพราะว่าคนเราเนาะ เราไม่สามารถที่จะไปว่าใครนะคะ เพราะเขาก็คือเขาเราก็คือเรานะคะแอดย่านะคะจริงๆ เพราะแอดย่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะเป็นทุกอย่างผ่านมานะคะรู้หมดอะตั้งแต่เด็กโดนรังแกโดนเอาเปรียบโดนอะไรโดนหมดอะนะคะเจอเล่ห์เหลี่ยมก็เจอหมดอะเพิ่งมาเจอเล่รู้จักคำว่าเล่ห์เหลี่ยมก็ตอนมาเป็นนักการเมืองนะคะ ค่ะ ถูกต้องที่สุดครับ ใช่นะคะแอดย่ารู้หมดอะแล้วก็ ชะตาของเราคนปีมะโรงวันอังคารนะคะ แล้วก็แอดย่าเกิดเดือน9ดูคนออกด้วยนะ แต่จะไม่ว่าใครนะคะ ใครไม่ต้องมาเหลี่ยมกับแอดย่าหรือว่ามาอะไรตอแหลแอดย่าแอดย่าดูออกหมด นะคะเชื่อไหมแอดย่านะคะ สมัยก่อนนะแอดย่าไปที่ไหนอย่างเงี้ยเขานั่งกัน10 คนอะหันมามองหน้าแอดย่า เขาคิดยังไงกับย่าย่าดูออกอะคุณ FC แอดย่าอ่านใจเขาออก แต่แอดย่าไม่ตอบนะย่าไม่ตอบโต้ใครจะไม่รู้เลยว่าย่าเกลียดใครหรือโกรธใครไม่มีใครสามารถรู้เลยนะคะ ถ้าย่าเป็นตอนแอดย่าเป็นอบตแอดย่าเป็นดาวสภานะคะแอดย่าอภิปรายนี่ดูเดือดมาก <laughs> ถ้าสมมุติว่าเขาแข่งกันนะโครงการนะคะมีหนึ่งโครงการนะคะบ้านไหนได้ที่หนึ่งนะคะโครงการนั้นต้องมาเป็นที่หนึ่งแอดย่าอภิปรายจนแอดย่าต้องได้ที่หนึ่งนะคะ <laughs> พอลงจากเวทีแอดย่ายกมือไหว้นะคะจนปลัดนะคะปลัดอบตบอกนะคะคือลงคะแนนลับนะคะลงคะแนนลับ <laughs> จนแบบ เขา <laughs> บอกเลยนะคะว่าแล้วก็เพื่อนแอดย่าเขาเป็นครูนะ ไม่เขาเป็นพี่เขาเป็นรุ่นพี่เป็นอบตรุ่นพี่แอดย่าลงจากเวทีนะคะ <laughs> เวทีการเมืองแอดย่าลงมาข้างล่างเขาบอกอุ้ยสุดยอดนะคะคือแบบ ไม่อะไม่ใครไม่สามารถที่จะอ่านใจรู้ว่าแอดย่าคิดยังไงกับใครนะคะเพราะแอดย่าจะเตือนคนที่แบบ นะคะใช่ค่ะพี่แจ๋วอะค่ะย่าคงคิดถึงลูกสาวย่า งานบวชกับพ่อก๊อฟหรือจ้าไปจ้านะคะขอบคุณค่ะนี่คือเรื่องจริงนะคะ ถ้าแอดย่าไม่สามารถไปว่าคนนั้นเลวคนนี้เลวแอดย่าก็ไม่ว่าเหมือนกันนะเพราะตัวเราเองก็ไม่ดีพร้อมนะคะไม่มีใครดีพร้อมทุกอย่างแอดย่าไม่ประมาทใครและย่าไม่เคยด้อยค่าใครนะคะจริงๆเพราะแอดย่าก็เคยเป็นคนจนอยู่ค่ะหลังคาจากมา3หลังนะคะหลังเล็กๆนะคะอันนี้เป็นบ้านหลังที่2แอดย่านะคะ เป็นบ้านที่แอดย่าต้องการแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พูด สวเนาะสวและย่ายึดมั่นยึดติดมากนะย่าบอกลูกไว้เลยถ้าแม่ไม่มีชีวิตพ่อไม่มีชีวิตลูกอย่ารื้อบ้านหลังนี้ ค่ะไม่ได้ดูน้องเลยดูแอดย่าแล้วมีความสุขมากขอบคุณค่ะจริงๆแอดย่าสั่งลูกไว้เลยนะคะ แอดย่าไปบ้านบางบ้านนะแอดย่า เหมือนเราไม่ได้เข้าไปบ้านเขาบ้านเดียวกันนะไม่เคยเข้าไปนะคะพอย่าเห็นเขารื้อบ้านแอดย่ารู้สึกใจหายอะถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะย่าไม่เกี่ยวค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะไม่เป็นไรแอดย่าไม่เกี่ยวเพราะย่าแอดย่านะคะแอดย่า เป็น FC ทั้งสองและย่าก็รู้จักทั้งสองนะคะ ถึงจะไม่รู้จักแนบเนื้อทั้งหมด แต่อาย่าก็ได้ไปอยู่ร่วมกันเกือบ3 ปีนะคะ2 ปีนะคะ2 ปีกว่าๆแต่ย่ากลับบ้านทุกเดือนนะคะอาย่ากลับบ้านทุกเดือนอาย่าไม่ได้อะไรจากใครหรอกอาย่าไม่เคยได้อะไรจาก FC เพราะอาย่าไม่เคยขอ FC อาย่าบอกว่าอาย่าเคยจนนะคะ อาย่ากางเต็นท์อยู่นะ ถ้าใครเป็น FC สมัยก่อนอาย่า เต็นท์อาย่าก็ไปซื้อเอาที่โน่นแหละ คนข้างกายนะคะ แอดปู่ไปส่งนะคะ ก็คือเหมือน FC แหละติดตามเขาดูเขาจนแบบรู้สึกนะคะ อยากไปอยากสัมผัส อยากรู้อะไรแล้วรู้จริงอะแอดย่าเหมือนกับติดตามลูกสาว แต่แอดย่าไปหานะคะ ค่ะ ค่ะช่วย FC ช่วยโหวตลูกสาวเยอะๆนะคะ ใช่ช่วยโหวตลูกสาวนะคะ วันนี้คนเรานะคะไม่มีใครดีพร้อม นะคะ แม้แต่แอดย่าแอดย่ายังไม่ได้มีพร้อม ความบกพร่องแอดย่าก็มีเยอะนะคะ แต่แอดย่าไม่เคยทำร้ายใครนะ ไม่เคยว่าใครไม่เคยดูถูกใคร ไม่เคยด้อยค่าใครด้วยนะคะแอดย่าเคยจนมาก่อนนะคะ ทุกวันนี้แอดย่าไปเดินทางไปแอดย่าประหยัดนะแอดย่าประหยัดเงินให้แบบได้อยู่กับลูกนานๆอย่างเงี้ย ถามว่าแอดย่าเอารถยนต์ไปเนาะมันก็ วันไปกลับนะ มันก็เกือบ2,000 โลค่ะ ก็ประหยัดนะแอดย่าไม่เคยเช่าโรงแรมนอนเลยนะ ไม่เช่านอนนะคะ แอดย่าก็นอนในรถมั่ง แล้วก็นอนปั๊มนะคะ ปั๊ม PT นะคะ PT Max นะคะ ก็เก็บทุกอย่างไว้ในรถหมดนะคะ แล้วก็ล็อกรถนะคะแอดย่าสุดยอดขอบคุณค่ะน้องริจุงนะคะและแอดย่าก็เก็บทองเก็บหยองอะไรไว้ในรถหมดล็อกยกล็อกรถ แล้วก็ไปปูเต็นท์แต่แอดย่าพกไปเท่าพกไปนอนบ้านนะคะ วันนี้โหวตให้แล้วเยี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้ลูกมาอันดับ2นะคะโหวตน้องแล้วค่ะ คุณไหมนะคะ ช่วยกันโหวตเยอะๆนะคะ เอาใจให้ลูกสาว ใจเราอยู่ที่ลูกสาวเราไม่มองเรื่องอื่นนะคะ แอดย่าก็บอกคนที่แอดย่าบอกได้นะคะ ให้เขามีสตินะคะ คือแอดย่าไม่สามารถสอนใครได้แต่คนที่เขารับฟังเราและนับถือเรานะคะ เราก็แค่ให้สตินะคะ <laughs> ให้สตินะคะ อันไหนดีอันไหนชั่ว ถ้าคนที่เขาเข้าใจแอดย่าแล้วก็ไปถามดูเถอะ แอดย่าไม่สามารถสอนใครแอดย่าสอนได้แต่ลูกแอดย่า <laughs> ลูกสองคนแอดย่าเขาก็ดำเนินชีวิตนะคะ เดินตามแม่นะคะ เขาเรียกว่า นะคะ คำอะไรการกระทำนะคะ มีค่ากว่าคำสอนนะคะแอดย่าไม่สอนนะ เมื่อก่อนแอดย่าพาลูกทำงานนะคะ พาลูกเข้าวัด พาลูกนุ่งขาวห่มขาวนะคะ ลูกแอดย่าเขาก็เลยเดิน <laughs> เจริญรอยตามเราเนาะ <laughs> แอดย่าทำทุกอย่างนะคะ ไม่เคยให้ใครเดือดร้อน แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง รู้ค่ารู้ใช้รู้เก็บค่ะ ย่ารู้ได้อย่างไรค่ะ ร่วมบทอันดับ2ก็เพจเขาขึ้นนะคะ มันไม่ผิดหรอกนะคะ คือเพจเขาขึ้นนะคะ ว่าลูกนะคะ มาเป็นอันดับ ไม่รายชื่อมันก็เปลี่ยนได้นะ อันนี้มันวันสองวันแล้วนะ มัน2 วันแล้วนะคะ เขาเมื่อวานหรือเปล่า มันเปลี่ยนได้ตลอด อันนี้รายชื่อนะ ไม่ใช่การโหวตนะคะ คุณ FC รายชื่อลูกนะคะ เป็นอันดับ2นะคะ ก็ถือว่าสุดยอด ดูแต่ละคนรายชื่อที่เขาส่งมานะคะ ลูกเรานะคะ เพิ่งมีคนรู้จักตอนไหนทุกท่านรู้ไหม รู้จักลูกตอนโดนเพลงสิงทุน ขนาดไม่หมดหนี้ลูกยังกำลังเข้าย่างเข้าปีนะคะ ปีกว่าเองนะคะ ตอนที่พี่ ลูกไปแข่งนะคะ กับพี่โฟกัสจรัสพลนะคะ โอ้อันนี้นะคะเขาเรียกว่ายังรายชื่ออยู่ไม่ใช่การโหวตนะคะ การโหวตเดี๋ยวต้องใช้ทุนทรัพย์นะคะ พ่อแม่เตรียมเถอะเตรียมทุนทรัพย์นะคะ น่าจะเป็น SMS นะคะ กี่บาทส่งครั้งกี่บาทอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมนะคะ ตอนนั้นแหละการโหวตตอนนี้เรียงรายชื่อนะคะ ก็ถือว่ามาแรงนะคะคุณ FC อันดับ2ก็ถือว่ามาแรง แต่ละคนแต่ละรายชื่อนะ ไม่ธรรมดานะคะคุณ FC คุณแอนอรดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่น้องอุ๋งอิงอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนมากแต่โตเกียวมิวสิกปีที่แล้วเขาได้กับพี่ไลอันนะคะ ไลอันนะคะ ไลอันใหม่หมดนี่กับโตเกียวมิวสิกได้ปีที่แล้วนะคะ จริงๆแล้วลูกสาวเราอ่ะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะคุณ FC แอดย่าพูดแบบ พูดความจริงนะ คะ อย่าดราม่าแอดย่านะ พูดความจริงเพราะแอดย่า เป็นคนที่ชอบความจริงแล้วก็ไม่นี่ใครนะคะ จริงๆ ตอนนี้ลูกอยู่อันดับ2นะคะ นี่นะคะบ้านแอดย่า <laughs> ลูกอยู่อันดับ2นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดค่ะ ก็ถือว่าสุดยอดเดี๋ยวเรามารวมพลังนะคะ ยังมีพลังทรัพย์อีกนะคะคุณ FC จ๋า พลังทรัพย์อีกนะ จริงๆนะคะ เตรียมเงินไว้เลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้แหละสำคัญนะคะ แน่นอนนะคะ พลังทรัพย์นะคะ ทรัพย์ใครแน่น ทรัพย์ใครหนักนะคะ <laughs> เพื่อลูกไปอยู่บนนั่นนะ วันที่ลูกรับเราต้องไปกันนะคะ <laughs> เตรียมพลังทรัพย์นะคะ <laughs> แอดย่าเคยเห็นแล้วนะคะย่าเคยเห็นแล้วนะคะแอดย่าเคยเห็นแล้วนะคะ <laughs> น่ารู้สึกเขาจะเอา10อันดับหรือเปล่านะคะ10อันดับอะนะคะ10อันดับรายชื่อที่โหวตเข้าไปนะคะ <laughs> ถ้าย่าจำไม่ผิดนะคะเอา10อันดับนะคะ เตรียมเถอะนะคะคุณ FC คะ <laughs> เตรียมนะคะ <laughs> ค่ะ10อันดับรายชื่อใช่ไหมเห็นไหมนะคะ นี่แหละค่ะ เอา6อันดับจริงเหรอ เอา6อันดับเหรอนะคะ <laughs> 6อันดับใช่ไหม เหมือน10นะ6เหรอ ไม่รู้นะย่าจำผิดหรือเปล่านะคะ จัดไปครับลูกสาวเรามี FC 4ภาค ค่ะใช่ทุกภาคของประเทศไทยต่างประเทศด้วยนะคะคุณ FC นะคะต่างประเทศด้วยนะคะต่างประเทศด้วยนะคะ <laughs> ต่างประเทศด้วย ย่าไม่อยากพูดแล้วมันจะไปกระทบคนอื่นนะเหมือนลูกเราพูดแหละเราไม่เปรียบเทียบถึงใครตอนนี้นะคะ FC จาก FC ที่อื่นมาเป็น FC ลูกสาวเราเยอะเลยนะแอดย่าจำได้นะแอดย่าจำพ่อพ่อแม่แม่ได้นะ เชื่อไหมแอดย่าไปงานแอดย่าเจอนะคะวิธีโหวตทำอย่างไรครับช่วยบอกหน่อยนะคะคุณสมบัติบอกนะคะใครที่รู้แล้วบอกด้วยนะคะเข้าไปที่เพจนะคะพี่สมบัตินะคะวันนี้ FC นะคะ FC นะคะ FC จากนักร้องท่านอื่นนะคะก็แปลมาที่ลูกเรานะคะแอดย่าไม่พูดพูดนิดหน่อยพูดนิดหน่อยไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> เพราะค่ะใช่ค่ะคุณปังค่ะอยากรู้ได้ย่ารู้ได้อย่างไรนะคะยังไงหลักสองเขาก็ยังโหวตอยู่ได้อย่างไรอันนี้ไม่ใช่โหวตนะคะคุณปังใช่ไหมเขาไม่ใช่โหวตเขาบอกรายชื่อรายชื่ออยู่อันดับสองเขายังไม่โหวตนะคะอาย่าก็รู้มาจากเพจไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะคะก็เอาตามเพจตาม <laughs> ตามเพจที่เขาลงนั่นแหละค่ะเขาลงในเพจนะคะค่ะให้พี่เอสุวชัยช่วยดันครับใช่ไหมนะคะอย่าซีเรียสคุณ FC จ๋าให้อยู่กลางๆอะไรก็แล้วแต่อย่าซีเรียสนะคะเดินสายกลางนะคะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเหมือนแอดย่าขึ้นหัวข้อผิดอย่างเงี้ย FC ก็ไม่ต้องซีเรียสแอดย่าไปแก้ทีหลังนะคะค่ะอย่าซีเรียสนะคะถ้าเราเดินสายกลางเราไม่ซีเรียสเรามีความสุขนะคะจริงจังนะคะจริงจังและจริงใจนะคะไม่จริงโจ้นะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นแค่เสนอชื่อนะคะ คุณ FC นะคะแอดย่าก็บางครั้งก็ไม่รู้อธิบายยังไงนะคะ <laughs> นะคะ อย่าจริงจังเกินไป อย่าเครียดนะคะ วันไหนที่เราเครียดเราไม่มีความสุขเราขาดทุนนะคะแอดย่าไม่ยอมขาดทุน แอดย่าไม่ยอมขาดทุนนะคะ เกิดมาทั้งทีในชีวิตต้องหาความสุขค่ะ ลูกสาวค่ะ เรายังถึง ค่ะ ลูกสาวเราค่ะ มาถึงไม่ธรรมดาแล้วใช่ ใช่ ไม่กี่วันนี้เองเรายังลุ้นลูกแทบตายนะคะ <laughs> แล้วก็ย่าไลฟ์สดใช่ไหมมีคนมาบอกนะคะ ว่าลูกสาวจะอันอะไรนะลูกสาวจะตกรอบนะคะ มีคนเอาไปเล่นข่าวด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ ของจริงยังไม่ถึงค่ะ คุณกฤษณา ใช่ ยังไม่ได้โหวตนะคะ <laughs> มีคนเอาไปเล่นข่าวนะคะ บอกว่ารู้ได้ยังไงนะคะ <laughs> คนที่มาแอบซอมเบิ่งนี่แหละสำคัญนะคะ <laughs> นี่120นะคะ111 121ท่านนะคะ กดไลค์79นะคะ ทั่วประเทศอยู่อันดับ2ถือว่าสุดยอด ใช่รายชื่ออยู่อันดับ2ก็ มันถึงเขาจะโกหกเราหรืออะไรมันก็ไม่ผิดนะคะ มันไม่ได้เสียหายนะคะ คุณ FC ที่เขาบอกนะคะอันไหนก็แล้วแต่นะคะเขาเรียกว่าเรามองบวก ถ้าเรามองบวกไม่มีอะไรเสียนะคะ ยิ้มอย่างเดียวนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ไปตามน้ำนั่นแหละนะคะเขาพูดมายังไงก็ตามนั้น <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ชีวิตเอ็ดย่าไม่เคยซีเรียสเดี๋ยวย่าจะไปบ้านลูกแล้วนะเนี่ยเอ็ดย่าจะได้ลงไลฟ์ไปบ้านลูกแล้วค่ะ <laughs> อะไรนะคะก่อนหน้านี้น้องค่ะ ค่ะ ใช่ไหม อ๋อ อืม ใช่ค่ะ ต้นข้าวต้นข้าว <laughs> ใช่ค่ะ <laughs> อย่าซีเรียสสิคะ <laughs> จริงๆเนาะนะคะ แมวร้องที่ไหนข้างล่างนะคะ หมาแมวย่าไม่เคยมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าอันเราบ้านเราเลี้ยงสัตว์ไม่ได้นะ แต่ว่าหมาก็มาอยู่ด้วยนะคะ แมวบ้านน้องสาวบ้านหม่อนโน่นนะคะหม่อนตื่นมาหรือยัง ให้ย่าดูแม่ก่อน แม่อยู่ในห้องนะคะ ค่ะ <laughs> ยังไงลูกสาว แอดย่าไม่อ่านนะ <laughs> เรารู้กันนะคะ รู้เขารู้เรานะคะ รบกี่ครั้งก็ชนะนะคะ เราให้ถึงวันนั้นก่อนนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ให้ถึงวันนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวคนอื่นจะหมั่นไส้ลูกเราอีกนะ เหมือนลูกว่านั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะพลอยมาเกลียดลูกเรานะคะ เราไม่พูดเราไม่ว่านะคะ ให้ถึงวันนั้นมาก่อน แอดย่านะแอดย่าว่านะเราไม่อยากให้แบบมีอะไรสักอย่างอะ ไม่อยากอะไรมีให้มีอะไรสักอย่างอะ ไม่อยากให้ลูกเรานะคะ เพราะว่าเขาอยู่วงการเขาต้องมีเพื่อนนะคะ ลูกต้องมีเพื่อนมีนะคะ สังคม เราอยากให้ลูกอยู่อย่างมีความสุข ไปเจอใครอย่างเงี้ย ค่ะ พี่ๆศิลปิน น้องๆศิลปินอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ลูกมีความสุขนะคะ ใช่ค่ะ ไปค่ะย่าไปค่ะ ไปค่ะ คุณ FC ไปค่ะย่าเตรียมนะคะย่าขึ้นมาบนบ้านมาทำความสะอาดบนบ้านแล้วก็เตรียมผ้าขาวด้วยนะคะ ไปค่ะคุณ FC ไปกลับเก็บ 2,000 โลนะคะ แค่ปากซอยนะคะ <laughs> รู้สึกนะคะค่ะคุณเรียงสวัสดีคุณย่าจ้าไปจ้ะเอารถใครนะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าลูกมาหรือยังไอเดียไปบ้านลูกนะคะ <laughs> ไปค่ะคุณ FC <laughs> สาธุบุญนะคะ ค่ะ คิดถึงมากค่ะ ใช่ คิดถึงลูกสาวนะคะ <laughs> ไปค่ะแอดย่าไปนะคะ ไปงานลูกนะคะ งานสำคัญเนาะงานสำคัญก็ต้องไปนะคะ งานสำคัญนะ ถือว่าเป็นงานสำคัญนะคะ งานสำคัญของลูกสาวนะคะ ขอบคุณมากๆ จากคนเหนือเมืองกาญ จากคนเมืองกาญ <laughs> จ้า <laughs> ก็คุยเอสปู่นะคะว่าไป เดี๋ยวก็บอกลูกอีกนะ ไปงานบวชเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็ไปแล้วกลับมามาขายของอยู่นะคะ ไปแล้วก็นะคะ ไปถ้าเสร็จวันที่ 30ก็เดินทางกลับ ถ้าพ่อก๊อฟเข้าโบสถ์แล้วเนาะ เสร็จพิธีทุกอย่างแล้ว ก็เดินทางกลับวันที่ 30แล้วค่ะ วันที่ 1 แอดย่าต้องมาขายของนะคะ ค่ะ พ่อต้นข้าวค่ะ บวช 30ค่ะ ใช่ นะคะแอดย่ามาเตรียมผ้าขาวนะคะ เตรียมผ้าขาว <laughs> เตรียมผ้าขาวค่ะคุณ FC นี่นะคะ แอดย่ามาทำความสะอาดบนบ้านด้วยนะ หม่นๆ นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่ได้เช็ดนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ แอดย่าน่ารักค่ะ ชาไม่ แอดย่าไม่ชอบมีเรื่องราวกับใครอยู่แล้ว